สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกมะเขือเปราะไว้รับประทานนะครับ สำหรับ ท่านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่น้อย แล้วก็สามารถที่จะปลูกมะเขือเปราะไว้รับประทานได้นะครับ เพียงแค่เรามีล้อรถยนต์เก่าๆนะครับ นำล้อรถยนต์มาแล้วก็ ใช้เศษใบไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ใบไม้หรือว่าหญ้าแห้งนะครับ รอง รองก้นก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ดิน ใส่ในระดับหนึ่งแล้วก็จะเป็นปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยคอกหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็เราก็จะกลบดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ กลบดินอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอกลงไปอีกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาดินร่วนนะครับ ใส่ให้เต็มเลยทีนี้นะครับ ก็คือปุ๋ยคอกเราจะทำเป็นสองชั้นนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ตอนแรกเราใส่เศษใบไม้ก่อน แล้วก็ใส่ดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ทับด้วยดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วทับด้วยดินอีกนะครับ ดินข้างบนนี้ต้องเป็นดินที่มีคุณภาพดีพอสมควรนะครับ คือต้องเป็นดินร่วนนะครับ ใส่ให้เต็มล้อรถเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการปลูกนะครับ พอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ ใช้วัสดุคลุมดินนะครับ อาจจะเป็นหญ้าแห้งหรืออะไรใบไม้แห้งก็ได้นะครับ คลุม ก่อนเราถึงจะรดน้ำนะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดินนะครับ อย่างนี้นะครับ พอปลูกเสร็จแล้วใช้วัสดุคลุมดินเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับ ดินเราต้องใส่ให้เต็มนะครับ ใส่ให้เต็มล้อรถเลยนะครับ พอเรารดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ดินก็จะทรุดตัวลงไปประมาณนี้นะครับ คือตอนแรกเราต้องใส่ให้ เต็มล้อรถเลยนะครับ พอมะเขือติดแล้วนะครับ เราต้องหมั่น หมั่นดูใบมะเขือนะครับ หมั่นแต่งใบมะเขือออกให้มันโล่งอย่างนี้นะครับ มะเขือเปราะเป็นพืชที่ต้องการอากาศถ่ายเทนะครับ ถ้าเราแต่งใบ ให้บ่อยนะครับ อากาศถ่ายเทเขาจะออกดอกออกผลให้เรากินนะครับ ถ้ามีแมลงมารบกวนนะครับ เราก็สามารถใช้ ยาเส้นนะครับ หมักใส่กับเหล้าขาวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ รดได้เลยนะครับ สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เราผสมน้ำแล้วก็ใช้พรดรดก็ได้นะครับ ถ้ามีแมลงมารบกวนนะครับ การปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ผลผลิตอาจจะ ด้อยกว่าการปลูกแบบอินทรีย์เคมีนะครับ แต่ในกรณีเราจะปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ การปลูกอินทรีย์ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ มะเขือเปราะก็สามารถที่จะ ออกลูกให้เรารับประทานได้นะครับ มะเขือเปราะเป็นพืชที่ ต้องการแสงแดดนะครับ แสงแดดต้องโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงไหนที่เรา เอา ล้อรถไปวางเพื่อจะปลูกมะเขือเปราะนี่ จะต้องเป็นบริเวณที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อที่มะเขือจะได้รับแสงแดด ทั้งวันนะครับ มะเขือเปราะก็จะออกลูกให้เรา ได้นำไปทำอาหารไปปรุงอาหารได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ที่ตลาดนะครับ ท่านใดอยากต้องการอยากปลูกมะเขือเปราะไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ ก็สามารถ นำเอา วิธีการที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ สามารถที่จะนำไปปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนได้นะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ